ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับ Guitar Hero หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี นี้ อี พี ที่ สิบ แล้ว เย้ ทุกคนคงจะรู้กันแล้วล่ะว่าวันนี้เราจะมา review Xplorer Controller นะครับ เย้ เจ้า Xplorer ตัวนี้เนี่ยจะออกมาพร้อมกับเกม Guitar Hero สอง ในเวอร์ชันของ Xbox สามหกศูนย์ เนาะ เจ้ากีตาร์ตัวนี้ก็จะเป็นทรง Xplorer แบบนี้นะครับ ซึ่งจะต่างจากเจ้า เอส จี ข้างหลังผมเนี่ยตรงที่ตัวนี้จะใหญ่กว่า แล้วก็จะหนักกว่านิดนึงนะครับ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้ด้านหน้านะ อันนี้ด้านหลังครับ ทรงของมันนี่ค่อนข้างเท่มากเลยนะครับ เจ้า Xplorer ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักราวๆหนึ่งกิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนขนาดเดี๋ยวมาวัดไปพร้อมกันนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรเนาะ ส่วนความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็จอยตัวนี้จะไม่สามารถถอดคอได้นะครับ ติดกันแบบนี้เลย เรามาฟังเสียงของเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่า มาที่ปุ่มกดตรงนี้กันนะครับ ปุ่มกดเนี่ยค่อนข้างคล้ายตัว Les Paul เนาะ ดูปุ่ม Strum บ้างเนาะ วอร์มี่ อ่า ดีเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มควบคุม แล้วก็ปุ่ม select กับ start นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Xbox อยู่ตรงนี้ด้วยด้านบน ส่วนการเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้นะครับ เนื่องด้วยมันเป็นของ Xbox ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหัวที่มันเป็นของ Xbox เนี่ย ก็จะสามารถเสียบเข้าคอมได้ผ่าน Breakaway Cable ตัวนี้ได้เลย ก็คือเสียบ ยู เอส บี เข้าคอมไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนละ บ๊ายบาย และสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วก็ขอฝากร้านหน่อยละกันเป็นร้านขายกีตาร์นะครับผม เดี๋ยวนี้ในเมืองไทยค่อนข้างหายากมากเนาะ ก็ฝากร้านเล็กๆด้วยละกัน รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับผมก็ ปิ้งฝากร้านหน่อย <laughs>